คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นเลขเด็ดจากสำนักขุนพันนำโชคครับเราไปดูกันเลยครับงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมากันแล้วครับเลขขุนพันนำโชคงวดที่ผ่านมาก็ไม่สร้างความผิดหวังให้ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็ให้เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวลห้าตัวนะครับเลขสองก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่หกสองแปดนะครับแล้วก็เลขหกเลขแปดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง หกสองแปดอีกเช่นกันนะครับแล้วก็เลขรองครับเลขแปดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งอีกเช่นกันนะครับชุดสองตัวชุดแปดสองเข้าแบบกลับที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งครับและชุดสองตัวแปดหกก็เข้าแบบโต๊ะที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับเราไปดูงวดสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะครับ สำนักขุนพันธ์ให้เลขวิ่งมาเลขหนึ่งเลขหกเลขสี่เลขเจ็ดเลขสอง ให้เลขเด่นเป็นเลขหกครับแล้วก็เลขรองเป็นเลขเจ็ดนะครับชุดสองตัวรางวัลที่หนึ่งและก็เลขท้ายสองตัวก็เป็นชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลสิบสองชุดนะครับได้แก่หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดครับชุดสามตัวเต็งโต๊ดมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับสำนักขุนพันนำโชคมาให้โชคให้ชัยปี หกสี่ งวดแรกของปีเลยนะครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกับเลขขุนพันนำโชคทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ